พี่เนี่ยไม่น่าขึ้นนะเพื่อนพี่เนี่ยไม่น่าขึ้น
ใช่ครับ
แต่เราไม่เห็นเขาเลยนะ
ลำเปล่าเลยเพื่อน
เลข19เพื่อนแล้วพี่คนนี้เขาจะมาขอเข้าแก๊งอะหมอง
ฮะ
ใช่
ฮะ
ต้องไปถามที่บางนาครับถ้าอยากจะเข้า
สวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับพี่
ไอ้แล้วผมชื่อไข่เค็มนะ
พี่ไข่เค็ม
ใช่แล้ว
ต้องอยู่ที่บางนาบ่อยๆอ่ะ
ยูนะได้กดเคสป่ะเนี่ย
อ๋อต้องไปเที่ยวบางนา
ไม่ได้กดใช่ปะ
บ่อย
บางนาพี่บางนาเลยครับ เรียบละ ลำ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  ไอ้ชื่อ ลงมาก่อนแน่เลย เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อย่าเพิ่งไปลงมา ไม่เป็นไร แม่งคนระเบิด เยอะเพน ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้เหมือนกันไข่เค็ม
ไอเหนือไปเนี่ย
นี่ค่ะ
ไอเหนือไปเชฟอะ
ก็เลยเพน20 ขวดพี่ละ
เหนือมาโรงพยาบาลเพื่อนมาโรงพยาบาล มาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาล เอามึง จบแล้วไล่อยู่นะไปอ่ะ ไปไล่กี่รอบบอลให้ไล่กี่รอบ กูได้แล้ว นิดนึงเพื่อน เจเพื่อน จบแล้วเหรอเมื่อวานได้ล่าเยอะแบบนี้ปะ
แล้วก็ได้พี่ตัวแหละเดี๋ยวพี่ตัวเขาจะ หนีสุดไง
อ๋อ
เนี่ยนะเขาโดนเจอก่อน
ไม่มีผมแล้วที่นั่งนั้นน่ะ
มันก็ไม่มาเอ้ยไปละไปขายยาได้ไหม
ขยายยังไม่ได้ตำรวจไม่พอ
ใช่หรอ
ตำรวจไม่พอเลยทั้งวันเนี่ย
ทำซ้อมเลยนี่ ทำไมกันนะ ทำไมกันนะ
อะ
เฮ้ยทะลุไปละทะลุไปละ
ต่อยด้วยความคิดถึง
ทะลุไปละแจ้งความเลยแจ้งความเลยแจ้งความเลย
ต่อยด้วยความรัก หมัดแห่งความรัก
ต่อยทำไม
หมัดเขาเรียกว่าหมัดแห่งความรัก
ปลอมมากพี่ปลอม
หมัดแห่งความ
ไม่ทำอะไรดีวะเนี่ย มีอะไรทำแล้ววะ
เมื่อกี้มีการเคลื่อนย้ายศพกันหรือเปล่าครับ
ไม่นะ
ไม่หรอกครับผมเดี๋ยวสักครู่นะ เออปกติคือมีเมื่อกี้ใครมาส่งนะ คนไหนมาส่ง อ่ะ โอเค เมื่อกี้มาส่งคนที่ชื่อยูนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ไปเจอจากไหนครับ
ผมเจอจากทะเลครับ
ตรงริมทะเลอ่ะ
ผมจะตายครับผมก็เลยไปร้านเชฟครับไม่รู้ว่าเขากดครับ
โอเคมันเหมือนเคลื่อนย้ายพอดีแจ้งตำรวจไปแล้วด้วยว่ามีการเคสอุ้มเกิดขึ้นนะ
ฮะ
เพราะว่าเขาเรียกเคสมา3 ครั้งแล้วไง
ฮะ
คุณน้าน่ะเรียกเคสมา3 รอบผมก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นเคสอุ้ม
ไม่แต่ไม่ได้อุ้มนะครับ
ไม่ได้อุ้มใช่ไหม
ใช่ครับผมไปร้านเชฟครับเป็นอยู่หน้าเชฟแบบนี้ครับ
โอเคพอสรุปตั้งแต่10 นาทีที่แล้วน่ะ โอเคแต่ไม่มีการอุ้มถูกต้องไหมครับผม
ระยะทางมันใช่ครับไม่มีครับไม่มีระยะทางมันดูไกล
แล้ว 10 นาทีที่แล้วพอรู้ไหมครับว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
แต่ว่ามอง
ไม่ชัวร์เลยครับผมไม่รู้เลยน่าจะตรงริมทะเลหรือเปล่าครับ
โอเคแต่ไม่มีใครทำร้ายเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ผมไปเจอนอนอยู่
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
โอเคได้ครับผมขอบคุณ
ไม่มี
ได้ครับ
ด้วยนะขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
แม่งเหลี่ยม
อะไรวะเนี่ย
แม่งเหลี่ยมอยู่นะเหลี่ยมไม่กดเคส3 รอบเชี่ยดีตำรวจไม่มาไม่ต้องก้มมาโดนยึดอาวุธนั่นนี่
อืม ไม่มีใครทำร้ายนะตกเองนะอันเนี้ยนะ ก็โดนปรับเองนี่ คูณสองป่ะ
ใช่ใช่เราจะโดนปรับ
ไปกดเคสอะ
เขาจะโดนปรับปะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเขาหรือว่าเราจะถ้าเราโดนไปเคสอุ้มถ้าเราจะโดนจับอ่ะ
แต่เราไม่ใช่เคสอุ้มไงเราเป็นพลเมืองดี
เออเราก็เดี๋ยวนี้พูดเป็น
แต่เขาอะโดน
นะพี่เนวจบยังไง พี่เนวจบยังครับพี่หรือว่าต้องเอาต่อนี่
มีลาต่อป่ะพี่
อะไรนะ หมดแล้วถ้าอยู่นะจบก็คือหมดแล้ว
อยู่นะไม่อยากจบมากเมื่อกี้
อืมไม่อยากจบมั่ง
ใครอ่ะ ได้ได้ผมก็บอกก็ต้องคุยกับเขาอะถ้าเกิดไม่อยากจบก็บอกเขาอีกไฟล์แล้วก็
ยอมไหม
อะไรยังไง น้องไม่มีกล่องซ่อมเลย <laughs> แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ตำไอ้หมอคิดว่าผมอุ้ม
อย่าเหลี่ยมกดเคสอะดิ
เหลี่ยมนะเกือบเสียแล้วผมอะเกือบโดนยึดละไม้พูกับปากฉลาม
ใครเหลืออยู่นะ อะไรนะ เออโอเคโอเค
สรุปนับใช่ไหมอะตายเองก็นับใช่ไหมอะ
อยู่นะอยู่กดเคสเหรอลูก ทำไม โอ้โห ขาขึ้น
60,000นั่นน่ะถ้าโดนจับอะ60,000
60,000โดนยึดด้วยนะ
3 ชั่วโมง
ก็ได้เพล
8 ชั่วโมง อีกรอบปะล่ะอยู่นะ
ไม่มันส่งถ่ายรูปส่งไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่ส่งเลย
บอสยังไม่อยู่เลย
บอลยังไม่อยู่เลย
แล้วสรุปมันต้อง
ตำรวจไม่มีด้วยไม่ใช่
ถ้าอีกรอบไปอีกรอบก็ได้ไปถ้างั้นไม่ต้องกดเคสนะ
โอเค
เกือบละไม้ฟู เกือบไปอยู่กับตำรวจละ
เดี๋ยวต้องรายงานทุกชั่วโมงชั่วโมงอ่ะอย่าปวด
ขี้เกียจด้วยขี้เกียจรายงานด้วยประเด็นด้วย ไม่งั้นก็ปล่อยยึดไปเลยแล้วก็ตีใหม่จบ
หลับเว้ยเพื่อน ไม่ให้น้าซ่อมเลยเลยนะซ่อมรถมาอีกรอบก็ได้มา อย่านะซ่อมเลยครับอีกรอบหนึ่งมา อีกรอบหนึ่ง
จาคอบบอกว่า จาคอบโทรมาหาผม บอกว่ารถคุณอยู่สภาเดี๋ยวผมไปส่งคุณสภาเอารถเชิญครับ
เดี๋ยวด้วยมีปากฉลามและหลับลอยด้วยครับ
อยากได้20,000นะ20,000โดน60,000เป็นไง
โดนยึดอาวุธดิ
โดนยึดอาวุธอ่ะ
รีบ
เรารีบเลยเราเกมไปเราเกมไปเราเกมไป
มีตังเว้ย ค่อยๆ
<laughs>